น่ะพอดีอาบพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสาวหน่อยสิได้เฮ็ดสินลุ้นสินลุ้น
<laughs> สินดูด
สินสิรุดให้เบิ่งเด้อ
เฮ้ยมวยสินดูดบ่อาบได้เสีย
เย็นจังเลย
สบายดีพี่น้องโอ้ยกอกกอกมวน
สบายดี
สบายดี มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวลาวคือเก่าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อย
ขอส่ง สาวหน่อย Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้ได้มีโอกาส
เย้
น้องดาดพาสาวหน่อยมาอาบน้ำแบบสไตล์
หวานหวาน
บ้านๆเนาะ
โอ้ยหมดกินค่ะ
พี่น้อง สไตล์แบบ ข้าวยังหน่อยซะหน่อยซะหน่อยคือถอดเด้ตอนยังหน่อย
ข้ายังหน่อยค่ะจะว่าได้ต้องศีล
เออ
พระโถ
ปาตู้และ
นกกำลังฟอก
เขาเคยไอ้ไหนเคยอยู่สิแหละแต่ว่ามานั่นเนาะพี่น้อง
มาอิ๋ววงหนึ่ง
เขาเอิ้นหยังวะ ย้อนยุคเนาะ
เออ
มาย้อนยุคตอนช่วงวัยเด็กเนาะทุกคน
อาบน้ำย้อนยก
ก็คืออาบน้ำ หิว เอิ้นหยังอิ่วเนาะ
อิ๋ว น้ำอิ๋ว
น้ำอิ่วเนาะพี่น้อง
น้ำกอกน้ำอิ๋วอิ๋วน้ำกอก
เดี๋ยวสาวๆสิมาอาบน้ำเนาะพี่น้อง
มันประกาศทายเอาคนก่อนเดียว
ข่อยอายเขาบ่เคยแบบใส่ซิ่นบ่เป็นพี่น้องซะหน่อยบ่เคยใส่ซิ่นใส่ซิ่นหึงเอิกจังซี่นะ
เอ๊ะ อิงเออ เป็นน้ำรวงอยู่เฮ้ย
แต่ยังสิรุดเดี๋ยวนี้
ของไฟล่ะ ของเจ้าของข่อย
จังว่า
ที่ของข่อยแล้วสองหน่วย
ขอสิตั้งกล้องไว้เด้อจะเอี่ยวเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ่งให้
ของข่อยแล้ว สอง แป๊บเดียวกันเด้อแป๊บหนึ่ง
แน่เอาซะไป
เดี๋ยวจากกระตังสถานเด้อ
ของเจ้าบ่ดูของข่อย อยู่หน้าสองคนเนาะพี่น้องอยู่หน้าสองสาวกับบรรยากาศยามแลง ตอนนี้กะประมาณ5 โมง5 โมงยัง อากุ้ยครั้งแรกของสาวหน่อยเด้อ นี่ อาบน้ำใส่สินสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอี เดี๋ยวใส่สินใหม่ก่อนใส่บ่เป็น สิมาอาบน้ำเนาะทุกคน สองสาวมื้อนี้ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า มามามา มื้อนี้สองสาวสิมาอาบน้ำ เพราะว่า สองบ่าวเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องสองบ่าวเพิ่นขึ้นภู
รู
สิซาหัวให้กันเด้อพี่
ลูกผา
อะกู
เอาสีเขียวก่อนนะเฮ้ย
โอเค ใช่เลย
สบายดีเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคน
จะทายจะได้สายผ้าทายเลยเด้อ
อ้าวมันคือบ่เห็นเฮาอันนี้ เออตั้งอยู่หั้นบ่ได้บ่เบิ่งขอสิ
เอาเฮ็ดเบิ่ง
บ่เห็นกล้อง
ฉันบ่ฮู้เด้อค่ะเอ็นบ่คิมหนวดแม่นเบิดคุณนะวะ
<laughs> เบิดมันตากแดด
ป้าเขามาให้เอาเขาละเอียดเลยเขาไม่ตาเขาละเอียดจะบอกว่าใบกอง สไตล์บ้านๆเนาะพี่น้องย้อนยุคสมัยตอนยังน้อย
นี่มันจะเห็นอันนี้อยู่กล้อง
มันจำใส่จอบ่นั่นบ่ โอ้เขาว่าเอาตีนสินเนาะ
ได้อยู่พี่น้อง เด้
ครั้งแรกเด้อพี่น้องที่สาวน้อยใส่สินอาบน้ำแบบนี้ เราจะมาอาบน้ำกัน
เคยใจสินบ่เฮ้ย
บ่
เอามาขอยในที่แปลงข่อยเฮ้ย
มีแต่ ตัวใด
สีม่วงเออ จ้าสีเขียวมานำ
คักอยู่บ่ตัวนี้ เบิ่งสิลองสี หาสินก็สิรุดอีกอะ
บ่ถือค่ะ
ใส่บ่เป็นข่อย
มาอาบน้ำกับสาวๆพี่น้อง โอ้ตายเลยเนาะ
เป็นแบบที่เก่งๆเว้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ครั้งแรกของสาวหน่อย มือเพิ่นมามือแรกแห่งคักพี่น้องแฮงเป็นตาหัวหนุ่งสิน
มันจะรุด
ว่าถ้าได้ย่างกูใช้สามรุดเลย
เอาครั้งแรกเนาะให้เว้ย อยู่หน้ามันก็รุดออกมันบ่อยู่พี่น้อง
หาดบ่แน่น
ฮัดดูมันเนาะ
อามาได้เว้นได้บ่เนี่ย คนอยู่หน้าบ่ได้ ให้แสงบ่อยู่
เพราะว่าสองสาวสินอนเนาะมื้อแลง กับหลาน
ไปเอิ้นร้านเรียกอยู่ไหนว่าไม่อยู่ละ
ตัวนี้ก็คักคือกัน สีมันเป็นตาย้านแท้ เมื่อกี้นี่ก็คืออันนั้นเว้ยยาละมึก
น้ำพอดีอาบพี่น้องเอ้ย บ่สู้เพิ่นมาอาบได้ เพิ่นมามักอิ้ว อาบน้ำเย็นๆ เดี๋ยวบ่ทันได้เคยไปอาบน้ำเสะเนาะ โอ้ยหน้าอันนั้นพู้นแหละหน้าแดงพู้นแหละน้ำมันใสจั่งได้อาบเป็น หน้านี้เขาก็อาบคือกันแต่น้ำมันนี่แดง หน้าแดงน้ำใสใสเย็นเย็น พวกว่าสุกมาอันนั้นอาบจนหัวค่ำ อะไรเอ้ย เป็นไงล่ะ
สินสิรุดอีกล่ะ อ่ะวันนี้บ่ได้อาบหรอก
เอาดูสิเด้อ
เจ้าเฮ็ดจังไดวะน้องล่ะ
หือ ไอ้กระนิบใส่นี้
ของข่อยคือบ่อยู่ซะ
เดี๋ยวเรื่องมาแข่งกู
โอ้ยเขาลึงจนใจสิขาด น่ะเห็นบ่
จะดึงให้ได้นี่ดึงอีซี่มาก่อนนี่เห็นบ่ แล้วก็นี่
เฮ็ดไปเด่นดิ
รูดมาแต่พี่เอามือหันรูดดึงมาแต่พี่ เออนี่
เด้
แม่นอยู่บ่บัดนี้
น่ะเห็นบ่มันคือเก่า <laughs> บ่หลายเอ้ากล้องมันก็บินไปเบื้องพุ่น เอาเลย
<laughs> จะลุก <laughs> มันตูดไป
เออ หามันก็สิล่มนี่เฮ้ย
เดี๋ยวเพื่อลูก สาหัวก็พี่น้องเอ้ยบ่ได้สาหัวได้มื้อ
ละมา เออตั้งแต่มานะหลายมื้อแล้ว2-3มื้อ
3 มื้อ 4 คืนกับนี่เด้ฮะเด้ มาจุ่ม โอ๊ย ดูดคือกันสินเลย สินอ่านพูดมาจังบ่ดูด
สาวน้อยอาบน้ำอันนี้สิวขึ้นพี่น้องบ่ถูก
มันเป็นน้ำบาดาลเด้
นี่เห็นบ่บักหลายๆนี่สิว
น้ำบาดาลมันเปื้อนอยู่แล้ว บ่คือน้ำประปา จะบ่เป็นฟองเลย บ่ได้สระหัวโดนนะ
จักมื้อแล้วบ่ได้สา
4-5 มื้อ อยู่เซมื้อหนึ่ง
ข้อยก็สิสาคือกัน
อยู่เซมื้อหนึ่งมานี่4 มื้อ คือได้เป็น5 มื้อ ใช่แต่ว่าอยู่นี่มันเย็น อยู่เถียงนา
บ้าอันนี้จะบ่เป็นฟองพี่น้อง คือฮอดแต่ยังน้อยเด้อาบอันนี้ น่ะสิรุด
อ้าวกับอ้ายกับเอื้อยน้อง เรื่องแข็งๆ
บ่ได้ดอกข้อย โอ้จะบ่เป็นฟอง จังว่า
ด่างเอาใช่ไหม
2-3 มื้อ
หามื้อเลยเฮ้ย ว่า
4มื้อแลง5มื้อแลง
สระมื้อเดียวกันตั่ว สระ คืนหนึ่ง สระมื้อแลงมื้ออื่นเราก็มาเด้เราสระ เรามานี่ก็4 คืนกับนี่เดะ
พู้
4 คืนก็เป็น5 มื้อ คันหัวอีหลีพี่น้องเอ้ย บินไปแล้วบ่จักเกาะเลย
จักว่าเออคืออยู่ข้างปีนไปทางพู้น
เด้ อาบน้ำแต่เวียงแต่เว็น แสบตา เฮ้ย
ได้บ่ นี่ <laughs> โอ้ยตาหน่อยสิได้เฮ็ดสินลุ้นให้สินลุ้น <laughs>
สินดูด
สินสิรุดให้เบิ่งแล้วบ่ว่าป้าสินให้
เฮ้ยบ่แม่นสินดูด ใส่อีปี
FC เบิ่งอะโอ้ย ครั้งแรกเนาะพี่น้อง
ตัดดีๆเด้อเฮ้ย
โอ้
ห้ามพลาดในวินาทีเดียว
จะมานั่งพี่นะไป
อะไร
ขอยย้านมันหลุด
กูหน่อย
ซะหน่อยใส่สินบ่เป็นพี่น้อง
ฮะ
เฮ้ยบ่บ้า
อันนี้มันตูดไปเฮ้ย
เด้ๆๆ
ได้อยู่ดอก กัน
มันอันนั้นบ่เชื่อข้อยเก้าว่าหลุดเฮ็ดจั่งใดซะ อุ้ยบ่อยากสิคิดภาพเลย
เอาก็เบอร์เอา ก็อะ ใส่น้ำนิดนึง
มีแฮงเนาะ
น้ำก็เย็น ตูดไปตูดไปแต่ก่อน
เอามาปรุงนี่ก็ได้นะเฮ้ย
แค่นี้คือ แล้วก็ว่าเห็นนะนี่นะเฮ้ย ก็ภาพมันงามอีก มึงเด้อ
ปีนมาเบิ่งค่ะปีนมาดีๆเบิ่ง เออ เออ เพราะว่าเราหยุ่มมานี่เด้
เสียตา
ได้บ่
เสียตาเออ เสียตาเฮ้ย
นะสิหลุดอีกแล้ว
ว้า
นั่นเห็นบ่
แม่นำบ่มีนมดันบ่จักคือ
เออ นมบ่มีเหรอ
บ่มีนมดันไว้
มีก็บ่ใหญ่
ชิ้นอันนี้มันเหมือนมันเป็นแบบแผ่จอง
บ่มันมื่นนะเฮ้ยเด้ ใช่บ่ โอ้โหมันหล่นเหรอวะ
อืม
ครั้งแรกเด้สิมาถ่ายอิหยังแบบนี้
เสียหัวเด้
ไผเบิ่งคลิปนี้
คนดงสินบ่เป็นก็เคยเห็นเลยนี่น่ะ
บ่เคยใส่จักเทื่อโลดแหล้ว
นี่ ใส่อยู่อันนั้นเด้หมันต่างๆหั้นเด้
ตอนใด
อาบน้ำนี่ ใส่ถ่ายรูปว่าลิตานี่
ใส่ถ่ายรูปบ่ได้แม่นสิใส่ครึ่งเอิกจั่งซี้เออ
ใส่หัก
มันสิแห้ง
<laughs>
บ่ได้ไปเลเซอร์
แต่หัวเฮ้ย
มันก็มีธรรมดาของผู้หญิงนะคะ
มีเบิดหั้นล่ะ
เจอกระดุดออกอีเด้
<laughs> เอากิ๊บมาหนีบไว้
จับไปนำ
ป๊าดผม เบิ่งผมหล่นอันนี้ โพดว่าผมหล่นพี่น้องเอ๊ย
ข้อยเฮ็ดอันนี้ผู้ที่เป็นสาวเถื่อนะ
<laughs> อาบบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> แต่หัวเฮ้ย
จะเป็นผมหล่นเลยดิ
เป็นกำ กำบักใหญ่หนึ่ง ค่ะ
สิว่าซั่นว่าซี้เด้อพี่น้อง สาวน้อยกำลังเคยใส่สิ้น
อย่ามองนำหมาเด้อ สาวลาวใส่ซิ่นครั้งแรก สิอิงเอิก
ใส่อยู่แต่กี้ใส่แบบฮอดแต่แอวหั้นแอวหั้นใส่เป็นอยู่
เออ ใส่อยู่ แต่อิงเอิกบ่ทันได้ใส่
มันมื่นเว้ย
แพจ้องมันเมิน คันแพผ้าขนน่ะมันบ่เมิน
ผมก็เลย
แม่ใหญ่เลามักนุ่งซิ่น
จับไปให้แหน่เบิ่งค่ะ
อะๆๆ อะๆ <laughs> ตายแล้วเนาะ ชึบ <laughs>
มาบัดนี้
น่าอาย เฮ้ย <laughs> ถูสบู่ให้เด้ข้อย
ข้อยยังทันได้นวดผมจ้ะ
คนขี้แห้ก็ยาวยาวพี่น้องเอ้ย
แต่น้องสาวแม่ อีทำไมส่งผมเนี่ยขี้เฮยาวจัง
<laughs> ของใคร ของใครเอ่ย
เอาช่วงนี้อยู่ดงอยู่ป่ามันก็เด้อยาวไว
เรามีหารเหรียญแล้ว บ่มีหารเลเซอร์
บ่ไป มันเป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิง
เนาะ มันมีเสน่ห์เนาะ
แม่น หอมคือบักเกี้ยงนี่เว้ย
อ้าว ก็หอมบักเกี้ยงหอมสบู่
แม่นบ่
เออ ใช้ศีลซะละลงศีล
ป๊าดผมเหมินเลย ป๊าดน้องหลาดจะเบิ่งผมก่อนค่ะ
โดนคือกันเนาะ
อืม
โอ้โหงาม
ตายแล้ว
เด็กคิดเป็นง่วงหลายคิดเป็นง่วงหลายหลาย
อามานั่นเห็นสบู่ จะมาข่อยก่อนค่ะ
สิดูดอีกอะ
สิพ่ออยู่บ่หน้าให้ไปเกือกอีกไปกึไปกิ้วอีก
เออ <laughs> คือ สวัสดิตาเนาะ
เป็นหยัง
มันบอก เขาแหลบ
บ่แม่นหยังไดนี่เส้นผมเดะนี่
<laughs>
เป็นได้นี่
บ่แล้วข้อยสิไปอิ้วอยู่ อาบน้ำ จักหน่อยหลานออกมานอนนำ ไปบอกหลานมื้อเช้า ให้หลานออกมานอน น้องหลานนอนได้อยู่สองคน ย้านสาวน้อยเด้อเพิ่น ย้าน
สาวน้อยนอนบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่ได้ นี่เขาสิเฮ็ดจั่งซี้เอาซะ
เออ เอา
นี่เออ
เอา
เด้ คือเก่าหั้นแหละ สิหลุดคือเก่า มื้อเด้อข้อยสิไปอิ้วเด้อ
อยู่บ่เอาไปเถอะ
เย็นจังเลย
ได้แล้วเนาะ
อุ่น
<laughs>
ใส่เกิบก่อน
นกก็บัดไอ้แสงบ่อยู่เพิ่นว่านกหลายเนาะ โอ้
มันหูบ่จัก
เนาะ หาหกโตพู้นเลยบ่ สงสัยมันเบิ่งคลิปเราค่ะ
อ้าวคือหลอก
ดอกในไสหั้นเด้เบิ่งติ
โอ้
ย้านมันตูนออก เออ
ปีนกล้องมานี่ติ ลองเบิ่ง
อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าของช่องเพิ่นก่อนพี่น้อง อ้าว
เอาคือบ่ออกเฮ้ย
ออกอยู่นี่เด้ ออกอยู่เว้าก็บาป
เพราะว่าเราอันนี้แห้งบ่ได้เนาะทุกคน มันสิหัก
มันตำข้อต่อมัน เอา
สิหลุดอีกแล้ว เปลี่ยนกันเด้อ
เออ
เออเมื่อยแล้วนี่
อย่าฝ่าเด้อ
พู้นใด เฮ็ดอิหยังหั้น
ซื้อสบู่
แม่นบ่ บรรยากาศดีมาก <laughs> สองสาวอาบน้ำค่อยมากไปก่อนจิคือเฝ้าตารางมัน
บ่ทันได้ล้างอะไร ล้างแล้วปานใด บอกมันเด้อ
หือ ผมหล่นๆ ใส่สิ้นบ่เป็น สะหลาย มันเป็นแบบใส่อยู่ มันเป็นแบบบ่คือบ่อยู่หั้นนะ เออ ใส่เป็นโฟมดีเด้อพี่น้อง อี <laughs> มันหน้าขาวแท้ อู้ผิวข้อยคือแบบ หนึ่งใหญ่หนึ่ง เกือบหลุด โอ้ยเย็นจังเลย ทางนั้นกะ ลึกลึกนี่นะ
แห้งบ่ได้ บ่สุดแขน เมื่อย
พอก่อนเนาะ